เตรียมตัวออกไม้แล้วครับวันนี้ เดี๋ยวตาที่ม่านมารับครับ เตรียมของมาเมื่อไหร่
จริงที่ว่าได้แค่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
ทำตาได้กี่คนเลยอาทำอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเลยนี้ เออทำ
จริงอ่ะ
เออ
แรงเกินนะวะ อีฝนบ้านปุ้มเลย
พื้นที่ต้องมาโยงนุ่ยเลยเว้ยตรงนี้ไม่ค่อยนุ่ยเลย
เลี่ยมเลี่ยมเขามันนาวมันนั่นเอ็น
ขึ้นเรือด้วย ตียัง ตีด้วย
วันนี้ที่ม่านไปดิ <laughs>
เอากัดเอาไป
ไหนของผม
มันย่างเก่งมาแล้วน่ะ
ไม่รู้
เล่นไม่หยิบก๊อกเลย
ยังไงน่าเจ๊งไม่อยู่ไม่เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตาขึ้นเรือว่าเดี๋ยว
ฮ่าฮ่าฮ่า แต่เย็นไหมกูอะ
โอ้ยอย่างนั้นไปจุดคนเดียว เลยลงทิ้ง
<laughs> เดี๋ยวว่าไปจุดนี่น้องอัน
มันไปจุดอัพไปไม่ครับว่าบอยแห้งได้ทันที
ไม่เกี่ยวพวกไม่กูนี่
ถ้าไปจุดบอยแห้งได้ทันทีเลยกว่าเดือน เป็นตัวบอยแห้งได้เลยกว่า ตัวนั้นมันเหนียวตัว เอานะเอานะไอ้นู้นมันเหนียวนัวนัวนัวไอ้นั่นไอ้นั้นมันเหนียวนวลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นเรือก่อน ผมตัดนี้ไม่งั้นเอง เดือดงับเลย
แคบหมดแล้วเรามึงหลงขึ้นกองโง่ละ ดีกินดีเร่งใส่กำ
นี่ยิงคิดเต้คำนี้
ก็ไม่เข้า แต่แต่หม้อโดยหมดแล้วมึง
มีประเด็นเลยมีประเด็นเลย
เอาอะไรไม่กู
ว้าวมันมีประเด็นเลยดู
มีประเด็นเลยครับเรือเรือ
มันมีประเด็นเลย
เปิดประเด็นเลย
<laughs>
ประเด็นเด็ดเย็นนี้ มาแล้วประเด็นเย็นนี้
อืม ซะ
อันน่ะ
ฮะ
อืมอืมโดนอะไรกันของกู โอ้ย
โดนหม้อยามันเนาะ
โอ้ย โอ้ย
โดนหม้อปลาเห็นหมดเลย
โอ้ย ตัวเบ้งกันเลย <laughs>
ได้ใช้เหลวลำนี้
นี่แบบ ตัวเบ้ง
นี่นะครับไม่กินนะ โอ้เสียงยังนะเบอร์
ได้เลย
ดูในลาวดูนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยหางแข้งหน่อยแบบนี้ มาแล้ว โอ้ไม่ใช่เว้ยลัง
คุณผมบอกว่าคุณจริง
นี่ครับปลาลัง
โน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 ฟังเขามันเกิดมาเลย
ต้องตากันครับเป็นมั้ย
ยังไง ปลาอะไร เอ๊ะ
เอาหรอตัวนี้พี่มันได้กำลัง
ตัวแบบนี้
ตาเอาเลย
ปลาโต้ง ไม่เห็นวายเลยนะ ปลาโต้งวะ ตีสักนิด ตี เนี่ยไม่มองมาวะ
นั่นนี่มั้ย มันกดเกณฑ์ได้จัง
แบบนี้ก็ได้
ห้างเก่งเป็นโลเรือเนาะ
เออ
หรอ
เออเอานะสองตา
นี่พี่
ตามตัวลูกกันนั่น
โอ้ยมึงก็
ว่านี่แค่เอาทีเดียว
โอ้ติดพ่วงครับ โอ้ยยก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  ติดพ่วงติดพ่วง
ว่านี่
ถูกมันมึงกับกูต้องอยู่กับละเตอะไรอย่างวะนี่ ต้องเตะกับละเตอะไรมึงกับกู
นั่นไง
กูข้อว่างเรือได้ไหม
เอาเลยเราไว้เนี่ย
เปิดสักว่างเลย
เปิดตะกวางเลยเนาะกวางมันอยู่
เออเลยเปิดเปิดได้เลย เปิดสักว่า
ต้องไปเหล่าดังเสียง
เอาเวลานี่
ไปมัดเหล่า
อยู่ที่ล่างเรือ
เราก็เนาะ
มีไว้ตานี่ก่อน ไม่ได้
เอาตา
โอ้โห
เอามันเอาตีตัวเละๆ
เต็มเลยมั้ง โอ้ล่ะ
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น มัดเราก็แยกตัวละสักแป๊บหน่อยมันเนาะ เราก็เตะตัวละนิดหลัง เปลี่ยนไปนี่ก่อน
เอามันเอาตีตัวไปตาตา สี่ขีด ตัวถึงลูก
ที่เลยกำ กินที่กัน
โอ้ยมาแล้ว
นี่มันกิน มัน
โอ้ยโอ้ยมือก้าโอ้ยหนัก
แกเรากันป้าปะน่ะ อาบเราได้ขึ้นมาเลย
ปั่นเลยปั่นเลย
ตัวเดียวเดี๋ยวมั้งผมตัวเดียวเลย
ไปแค่ตัว
ไม่คาด
ขาดเลย
คาดอะไรเลย
นั่งเป็นเป็นเป็นนัก
ขาดอะไรวะ
เดี๋ยวจะเป็นระบวด
เป็นเซอร์มั้ง
ขึ้นบน
ก็แล้วพวกไง
โดนตีวะ
ละวันขึ้นครับ
โดนตีวะ
ละวันขึ้นสอนเล่ครับนี่ กำลังหาสอนเล่กันอยู่ นี่มือแคสครับ
นี่ตีตรงนี้
ไปเลยไปไหนไหนวะ
กัดกัดอยู่ไหนกัด
ในเปล่า
ยากยากอะไร
เอาเลยเดี๋ยวมึง
ไม่อยู่นี่ เอาเงี้ยไปสัตว์เฮ้ย
ตีกว่ากว่าไหม ถ้ามันสองคนมันเดี๋ยว
หยาบจังว่าตัวนี้วะ ได้มั้ง เออก็ได้
คนเอามาเลย
อีซี่อีซี่
<laughs> โอ้ย เหี้ย
เด้งมาเร่ง มันเร่งมาเร่งขึ้นมา
อะไรบ้างวะ หยาบหยาบตัวนี้ ไส้โลครับ
ซากันแบตออกคนดิ
ยืนมาโมนา
<laughs> เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
โอ้บิ๊กบิ๊ก
บิ๊กฟีด
บิ๊กวัน
ถูกเลยหนึ่งราย
ไม่ติดคุกแล้วนะ
ไม่ใช่ชักลาเนาะ
ไอ้คนเล่นนี่
โลโลแล้วปะนั่น
โกโลน่าวาจริงไง โชมไหนเลยบางที
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นได้
จอเล่ที่ตรงนี้
บัดว่ามันหมดพูด
โดนด่านะ
ไม่เอาไม่ขึ้นไม่เอาไม่ขึ้นก็เหมือนว่ามัน เยอะนะวะ นี่ก็ไม่ขึ้นไม่เอาไม่ขึ้นบัดว่ายังไม่เนี่ย
ไม่หนัง
ไม่ก็ใจเลย ไม่ขึ้นหรอก ฮะ
เบา
โอ้
เงียบไว้ตัวนี้เว้ย
ผลมีในซ่าแกขับต้องรอ
ว่ายน้ำข้างหลัง
นาที
เดี๋ยวมันขึ้น
ตัวนั้นกัดต้องรอให้ได้เดียว
อ่ามั้ง
บอกเลยมานั่งเรือนี่ไม่มีรุดนะ ไม่มีคุยกัน
มาแล้วมา ตัวอะไรอ่ะ
ก็
โกโล
ก็ก็ ไม่แต่ใดเดี๋ยวตอนนี้
<laughs> น่ากลัวได้เตะได้วันนี้
จะบังนะจะได้
อ่าสวยงามเอ้ยช่วยตี อุ้ยมาเลยครับหนึ่งแต้ม
มันมือกัดกิน
มีการกัดเอ็นลา รอดครับวันนี้รอดแท้เลย
ไปว่ากำลังงานเลย มันเพิ่งดินมาห่างว่างเหรอ
เอาเรื่อง โอ้ยโดนเรา เด็กปั้นคนนี้เด็กปั้น
โอ้ย
อุ้ย เอาเรื่องครับเด็กปั้นคนนี้
อัดเปิดเบรกไอ้สิ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย <laughs> ตัวม่องเลยวะ
กัดก้อยกัดก่อนที่
นี่ครับขนาด นี่ นี่ครับ
พอเราว่าเดี๋ยวมากัดกันนี่นะที่ก็จริงเลย
ไม่ตีมาเรื่องหรอก มันมีอะไรก่อน
คุณนานทั้งหมดวันนี้
กินหน้าดินเลยเหยียดดินเลย
หยอดในแหละคุณว่าเลย
นี่เลย
นี่ เป็นตุ้ง
เป็นตุ้ง
เป็นตุ้งครับ
ใส่เอามั้งเอา
เอาลุยเอาเหรอ เอาลุยเอาลุย
ลาย เหนียวไงก็เรา เฮ้ยกัดอันเก่งเปิดตัว
ให้แบบมอง
ไปเลยที่เลยกันที่อ่ะ
นี่สั้นไปหน่อยนะครับพอดีว่าลมค่อนข้างที่จะแรงครับเลยถ่ายได้ไม่เต็มที่ครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ซับก็ครึ่งทางแล้วนะครับผมใกล้จะพันซับแล้วครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ